เพราะเขาอยากเห็นลูกของแม่บวช ครั้งหนึ่งบวชเป็นพระใช้เวลาไม่นานเอง แต่แม่อยากจะเห็นพระที่แม่สบายใจที่สุด อย่างน้อยพระวัดอื่นหรือว่าพระที่อื่นถ้าอาจจะทำให้แม่ไม่ไม่สบายใจนักที่เป็นข่าวเป็นข่าวมาแม่อาจจะรู้สึกผิดหวังแม่อาจจะใส่บาตรแล้วไม่ค่อยแบบจะเจอพระ จริงหรือเปล่า ก็ขอให้แม่มาสบายใจกับพระที่เป็นลูกของแม่เถอะ
จริงๆอยากบวชตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นก็ทำงานแล้วก็ทีนี้ได้ทุนเรียนต่อปริญญาโทอีกก็เลยไม่ได้บวชอีกครับก็ทีนี้พอมาตอนเนี้ยครับเราเก็บวันลาไว้ได้แล้วที่ทำงานโอเคกับการบวชเราก็เลยอยากบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่แล้วก็สักครั้งในชีวิตที่เราจะได้บวช คือผมตอนแรกตอนที่จะบวชใช่ไหมผมก็ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับการวัดที่จะบวชใช่ไหมเคยไปติดต่อวัดแถวบ้านด้วยเช่นกันครับแต่รู้สึกว่ารู้ว่าเออวัดแถวบ้านเขามีพิพิธีรีตองเยอะคือความตั้งใจจริงของผมผมอยากบวชแบบสัก
มันอยู่ที่เราไม่ใช่เหรอลูกพิธีต่างๆเราไม่เลือกเราไม่แห่ก็ได้เราไม่จัดก็
พระเขาบอกว่าต้องมีอะครับผม
เอา เขาบังคับเลยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าก็ ก็มีต้องมีการฉลองพระใหม่มี
เอ้ยที่นี่ก็มีฉลองพระ
การ แต่ว่ามีการแห่อะไรอย่างเงี้ยครับเราคือความตั้งใจผมคือผมอยากบวชเงียบๆบวชเพื่อครองเป็นพระภิกษุอย่างเงี้ยครับ
นะ
เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราน่าจะมีเงินมีทองพอที่จะ
ครับก็มีงานมีเอ่อ มีเงินแต่ว่าไม่มีความสบายใจ
ก็ท่านสิพระอาจารย์ได้สงสัยไงแล้วเงินมันช่วยไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
เวลาเราไม่สบายใจขึ้นมา
จริงๆเงินนี่ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ไม่สบายใจเป็นเหตุให้ทำให้ไม่สบายใจ
แล้วจะมีทำไมลูก
นั่นสิครับ <laughs> ก็เลยมาเข้ามาศึกษา ครับแล้วตอนนี้อายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าเห็นว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ เอ่อ วัยน่าน่าจะต้องเข้ามาศึกษาได้ ช่วงเวลา
โอ
กิจกรรมเหมือน้เดิมเป๊ะเลยครับ
ยตอน ตอนเป็นเณรน่ะ
ตอนนั้นเป็นเณรวิ่งเล่นเลยครับ
เอาหมอนตีกันตุบตับตุบตับอยู่มันจะเรียนอะไร
ใช่ครับโดนพระอาจารย์เอาไม้เรียวฟาดฟาดตูดตลอดเลยตอนนั้น เป็นเป็นเป็นหัวโจกแบบหนึ่ง แล้วก็ หลังจากบวชเดือนหนึ่งก็ นิ่งขึ้นครับ ก่อนบวชนี่แบบซนมาก พอบวชเสร็จก็นิ่งขึ้นจน กลับมาเรียน แล้วก็ สอบเข้ารับราชการ
ก็อยากมาบวชเพราะว่า เอ่อเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ทำครับในชีวิตนี้ก็คิดว่า อยากจะทำบวชแล้วก็ เอ่อเรียนพระธรรมฝึกตัวเองแล้วก็ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย
รู้จักวัดชลประทานได้ยังไงครับ
อ๋อปกติที่บ้านนะครับจะไปทำบุญที่วัดเอ่อคลองหกครับ
ปัญญา
ใช่ครับแล้วก็หลังๆไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะว่า เอ่อคุณยายไม่อยู่แล้วเมื่อก่อนคุณยายชอบไปครับแล้วก็หลังๆก็เลย มาที่วัดชลประทานบ้างครับเพราะใกล้บ้านมากกว่า ครับก็เลยเลือกมาบวชที่นี่ครับ
คนใกล้ชิดของเรามาบวชแล้วเขาไม่เคยเล่าให้เราฟังบ้างเลยว่าเขาต้อง อะไรยังไงบ้างทำไม
ก็เขาเล่าว่าวัดค่อนข้างเคร่งครับ อยากจะให้เหมือนว่า มาบวชที่เป็นพระจริงๆ
หลักฐานเขาถามอยู่รูปร่างนะ รูปร่างอ่ามันจะมีอยู่สามรูปร่างหนึ่ง อ่า
ปัพพัชชังละทยังอุปสัมปทัง ตติอัมปาหัง ภันเต สุจิระ
ยังอุปสัมปทา ทุติยัมปาหัง ภันเต สุจิระปามิหิ
ข้าวก้อน แต่ครั้งก็ใส่คำว่าขาวเหลือง ที่เป็นสองสีนะครับ
เต ปัตถชังละไทยังอุปสัมปทัง อะหัง ภันเต ปัทชังยาจามิหิ
การบวชนี่มีจุดหมายอยู่ที่ตรงไหน จุดหมายของการบวชก็เพื่อปลีกตัวออกไปจัดการกับตัวเอง ให้สะอาดขึ้น ให้สว่างสงบขึ้น เรียกว่าออกไปชำระชะล้าง เอากิเลสที่เกอะกังอยู่ในจิตใจให้เบาบางลงไป เพราะฉะนั้นกิจกรรมของนักบวชหนึ่งจึงมีสองประการ เรียกว่า แสวงหาธรรมะเพื่อตน แล้วเอาธรรมะที่ตนได้นั้นไปแจกคนอื่นต่อไป ชีวิตของนักบวชจึงเป็นชีวิตที่เสียสละ การบวชก็คือการเสียสละความสุขแบบชาวบ้าน ไปอยู่เพื่อหาความสุขทางใจ การมาบวชในศาสนาก็เพื่อลด ทิฏฐิมานะความถือตัวถือตนความเห็นแก่ตัว ความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆให้มันน้อยลงไปน้อยลงไป จนกระทั่งว่ามันไม่มี เมื่อไม่มีเราก็เป็นไทยสมบูรณ์เป็นมนุษย์สมบูรณ์เป็นพุทธบริษัทสมบูรณ์ ความเป็นไทยมันอยู่ที่ไม่มีกิเลสรบกวนจิตใจไทยแท้ไทยสูงสุด เป็นมนุษย์ก็เหมือนกันสูงขึ้นไปน้ำท่วมไม่ถึงความชั่วท่วมไม่ถึง เป็นพุทธบริษัทก็เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานแจ่มใสอย่างแท้จริง ก็สมบูรณ์ขึ้นในทางจิตใจ